สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆผู้ติดตามชมเพจ Gbfinancial Planning นะคะ วันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวันของพึ่งในการทำงานนะคะ วันนี้พึ่งได้มีโอกาสมาปรึกษางานกับ The Founder หรือว่าผู้ก่อตั้งบริษัทที่พึ่งทำงานอยู่ก็คือ Good Balance Financial Planning นะคะ
It's midnight, we're going all night.
นี่เรานัดมาแบบชิลๆร้านกาแฟ
Can't pass a drink to get the vibe right. Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some
ค่ะขณะนี้เราก็มาถึงร้านกาแฟเล็กๆนะคะย่านแถวดุสิตนะคะเพื่อมานั่งคุยงานกับผู้ก่อตั้ง Good Balance Financial Planning ซึ่งเพิ่งทำงานอยู่นะคะสวัสดี CEO หรือผู้ก่อตั้ง The Founder ของ Good Balance Financial Planning นะคะที่เรารู้จักกันในนามคุณแม่อ้อยนะคะสวัสดีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่อ้อยของพวกเรานั่นเองนะคะแต่ก่อนจะคุยเนี่ยขอเราถอดแมสดีกว่าเดี๋ยวเราจะคุยกันไม่ชัด คุณแม่คะเริ่มเลยดีกว่าค่ะ
GB เนี่ยทำหน้าที่อยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือทำหน้าที่คือ ออกไปวางแผนทางการเงิน
อ๋อ
ให้กับคนธรรมดา
ค่ะ
และองค์กรโดยยึดถือลูกค้าเป็นหลัก
อ๋อค่ะแม่
กับข้อที่สองเนี่ยสร้าง
ค่ะแม่
ที่ปรึกษาทางการเงินที่เก่งดีมีคุณภาพ ออกไปเพื่อที่จะให้คำปรึกษา เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนทางการเงิน
อืม พูดง่ายๆคือ Good Balance ทำสองอย่างก็คืออย่างแรกก็คือทำที่วางแผนการเงินให้ทั้งลูกค้าที่เป็นบุคคลและองค์กรโดยยึดเป้าหมายของลูกค้าเป็นศูนย์กลางใช่ไหมคะแม่อันดับแรกอันดับสองก็คือ
ใช่ค่ะ
สร้างที่ปรึกษาการเงินนะคะเพื่อให้ออกไปวางแผนการเงินให้กับคุณลูกค้าซึ่งที่ปรึกษาการเงินที่คุณแม่เลือกหรือคัดสรรก็ต้องเป็นคนที่
ใช่
มีคุณธรรมด้วย
มีคุณธรรมด้วยดีด้วยเก่งด้วย
ใช่และทีนี้เพิ่งขอมาขยายความนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วไอ้การวางแผนทางการเงินนะคะคุณแม่มันคืออะไรใช่ไหมคะ ทีนี้การวางแผนทางการเงินนะคะก็ขออธิบายให้เพื่อนๆฟังนิดนึงแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยค่ะ อย่างนี้นะคะการวางแผนการเงินก็คือการวางแผนตามเป้าหมายทางการเงินของลูกค้านะคะอาทิเช่นสมมติว่า เรากำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่ถูกไหมคะเอ๊ะไปเชียงใหม่เนี่ยต้องเดินทางยังไง จะใช้ยานพาหนะหรือเดินทางด้วยวิธีการไหน ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ถูกไหมคะเพื่อที่จะให้ไปถึงเป้าหมายคือเชียงใหม่นั่นเองนะคะและที่คุณแม่เคยสอนตลอดเวลาว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเป้าหมายนะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยเป็นเรื่องของการทำให้ทุกช่วงชีวิตของแต่ละคนนะคะมีเงินใช้ตลอดเวลาค่ะ อาทิเช่นง่ายๆเนี่ยคุณแม่ก็จะบอกเราว่าถ้าเรามีการวางแผนทางการเงินที่ดีนะคะในสภาวะโควิด -19 เนี่ยที่มีผลกระทบกับการทำงานเนี่ย คนที่วางแผนการเงินดีๆมีเงินสดสำรองเนี่ยเขาก็สามารถจะอยู่ได้อย่างน้อย 6-12 เดือน
ใช่ค่ะ
จริงไหมคะคุณแม่
จริงค่ะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของเป้าหมายนะคะแต่มันเป็นเรื่องของการวางแผนชีวิต
การวางแผนชีวิตใช่
ให้เขามีเงินใช้ทุกช่วงชีวิตของเขาเลยนะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากที่เราต้องยึดถือเป็นสำคัญเลยใช่ไหมคะอันนี้อันดับแรกเลยในการวางแผนการเงินอันดับสองค่ะที่คุณแม่บอกว่าเราสร้าง
ใช่ ใช่
ที่ปรึกษาทางการเงินที่ดีและมีคุณธรรม
ทางการเงินค่ะ ค่ะ
แล้วก็เก่งด้วยเพิ่งอยากรู้ว่าคุณแม่ใช้คุณสมบัติอะไรในการเลือกที่ปรึกษาการเงิน
จริงๆอะมันมีแม่ถือหลักอยู่3ข้อมานานแล้ว
สามข้อคืออะไรบ้างคะแม่
ข้อแรกคือคุณคนที่จะมาทำงานกับเราเนี่ยต้องมีทัศนคติที่ดี
ทัศนคติที่ดีกับอะไรอะคะแม่
ค่ะ กับตัวกับ อาชีพก่อนอาชีพกับสินค้า
อาชีพ สินค้าการเงิน
กับบริษัทเนี่ย
กับบริษัทธุรกิจ
ใช่เพราะว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันเน้นหนักเกี่ยวกับเรื่องของประกัน
อืม
เพราะฉะนั้นต้องมีทัศนคติที่ดีกับประกันมาอันดับแรก
เพราะประกันมันคือสินค้าพื้นฐานที่ใช้ในการโอนย้ายความเสี่ยง
ใช่ ที่ใช้ข้อ2ที่แม่จะคัดเลือกก็คือจะเอาคนที่เป็นคนที่ ช่างที่จะแบบเหมือนเรียนรู้
อ๋อ
การเรียนรู้นี่จะทำให้เขาเนี่ยเติบโตขึ้นไป
ว่าธุรกิจการเงินมันเป็นธุรกิจที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
ยังเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
รวมถึงตอนนี้เรื่องของเทคโนโลยี
เทคโนโลยี
มีอีกไหมคะคุณแม่
ข้อที่3เนี่ยที่บริษัท GB ต้องการมากคือคุณต้องมี mindset ของการเป็นเจ้าของธุรกิจ
ที่เรียกว่าเป็น
ใช่
growth mindset
ใช่
หรือว่าเป็น mindset ของการที่เติบโต แล้ว growth mindset คุณแม่ช่วยยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยนะคะว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยต้องมี growth mindset ยังไง
ยอมเหนื่อยยอมอดทนตอนแรก
เหนื่อย อดทนเนาะบางทีคือ ยังไม่ได้ตังค์ช่วงแรกยังต้องทำเลยใช่ไหมแม่
ใช่
ก็คือไม่แปลกใจเลยนะคะว่าคนที่มี growth mindset ของความเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็คือเขาจะขยัน เห็นชัดๆเลยเขาจะขยันมากคือทำมากได้มากอะไม่ทำไม่ได้เลยเจ้าของเขาจะคิดแบบนั้นถูกไหมคะเจ้าของจะอดทนกว่าถูกไหมแม่เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาต้องแบกรับ
ขยันเห็นชัด ใช่
การคอมเพลนของลูกค้าความพึงพอใจของลูกค้าเยอะมาก
ใช่ค่ะข้อหัว3ข้อเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยที่เราอยากให้คนที่เข้ามาร่วมงานกับ GB เราเป็นแบบ
อ๋อ ค่ะก็คำถามสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คืออยากรู้ว่าแล้ว ทำไมคนรุ่นใหม่ถึงต้องมาร่วมงานกับ Good Balance ของเราอะค่ะ Good Balance ของเรามีอะไรดีอะคะแม่
ตัวแม่เองเนี่ยแม่ทลายกำแพงของคำว่าหัวหน้าของคำว่าลูกน้อง
อืม
แม่เชื่อว่าเราพูด มีความสุขคุยกันอย่างมีความสุข
ค่ะแม่
เพราะฉะนั้นแม่เชื่ออย่างหนึ่งว่าความสุขมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จ
อืมแล้วนอกจากเรื่องของสิ่งที่คุณแม่คิดทลายกำแพงหัวหน้าลูกน้องแล้วมีอะไร
คือเรามีระบบให้
ระบบ
คุณเข้ามาตั้งแต่แรกๆเนี่ยเราก็จะมีระบบพี่เลี้ยงคอยดูแลคุณ ดูแลไปเรื่อยๆจนคุณเติบโตกลายเป็นผู้บริหารกลายเป็นเจ้าของ
อืม ก็ส่วนตัวของพึ่งนะคะเป็นตั้งแต่เริ่มต้นงานก็คือไม่มีประสบการณ์อะไรเลยที่เกี่ยวข้องกับงานที่ปรึกษาหรืองานขายงานการเงินนะคะแต่เพิ่งได้รับการดูแลด้วยระบบเนี่ยตั้งแต่เมื่อ15ปีที่แล้วนะคะตั้งแต่การเป็นที่ปรึกษาการเงินตัวน้อยๆนะคะ แล้วก็เข้าอบรมหลักสูตรต่างๆนะคะจนปัจจุบันก็พัฒนาตัวเองก็คือเรียกว่าจะเป็นผู้บริหารทีมก็ว่าได้แล้วอะค่ะก็ในฐานะที่พึ่งเป็นรุ่นพี่เนอะนะคุณแม่พึ่งก็อยากจะเชิญชวนนะคะคนรุ่นใหม่ที่สนใจในงานเราที่ปรึกษาทางการเงินหรือธุรกิจด้านการวางแผนทางการเงินนะคะอย่างน้อยที่สุดก็เอาไปใช้กับชีวิตได้แต่ถ้าคุณเนี่ยมีเขาเรียกว่าคุณสมบัติอย่างที่คุยไปละอยากได้ก็อยากจะให้มาร่วมงานกับเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ลองเปิดใจค่ะโอกาสนี้ไม่มีมาบ่อยๆนะคะก็อยากจะให้ทุกคนประสบความสำเร็จเหมือนกับที่เราประสบความสำเร็จแล้วเราจะร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะ ค่ะวันนี้ก็รบกวนคุณแม่แค่นี้ก่อนเนาะให้คุณแม่ได้กินข้าวแล้วก็พักผ่อนเราก็คุยงานกันต่อไปเนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going.